สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูไฮไลท์การแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวเต็งที่น่าสนใจคือหมายเลขหนึ่งมาร์คไบรอันหลุยซึ่งได้อันดับ สาม เมื่อคราวที่แล้ว แล้วก็ต้าสรอรรถดาบบังครับอันดับสอง
Muhammad
เมื่อคราวที่แล้ว ซึ่งก็อยู่ลู่ที่
Hanafi
แปด จะมี ลู่ที่สอง
có thành tích mới bằng với Ngân Ngọc Nghĩa ở vòng loại
ที่โดน disqualify ไป แน่นอนนะครับว่าน่าสนใจมากๆทั้งคู่เป็นตัวเต็งเพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วทำเวลาเท่ากัน
mười giây bốn mươi bảy. Trong khi đó thì Khairul Dapang mười giây ba mươi bảy.
แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีบิว ภูริพลบุญสอนดังนั้น
Người có thành tích tốt nhất
ไทยก็ฝากความหวังไว้ ที่สรอรรถ
trong hai lượt đấu vòng loại diễn ra vào sáng nay
ดาบบัง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
sẽ là cuộc cạnh tranh giữa Ngân Ngọc Nghĩa và các chân chạy của Malaysia,
เรียก ว่า เป็น การพิสูจน์ว่าใครจะ เป็นเจ้าความเร็วของอาเซียนครับ
cũng như là Sorawat Dapang,
เป็นไฮไลท์
đương kim vô địch ở cự ly hai trăm mét nam
ของวันนี้ สำหรับกรีฑา
SEA Games lần này.
ทุกคนในสนามนะครับก็จับจ้องไปอยู่ที่สองคนครับลู่ที่หนึ่งกับลู่ที่แปด ส่วนลู่ที่สองนั้นหายไปต้องบอกว่ามาร์คไบรอันหลุยนี่มาตีนต้นครับส่วนสรอรรถดาบบังมาตีนปลาย เพราะช่วงแรกสรอรรถตามเยอะมากเรามาดูครับ
Thì một trăm mét nam bắt đầu.
ไปแล้วครับโอ้โหเครื่อง แรงครับเครื่องแรงสรอรรถนี่อยู่
Ngân Ngọc Nghĩa vẫn giữ thói quen xuất phát hơi sau.
ที่แปดครับแล้วก็ค่อยไล่มา
Chúng ta cùng chờ đợi màn bứt lên
มาร์คไบร อันหลุยนี่แผ่วครับ เริ่มแผ่วสรอรรถ
nước rút của vận động viên Việt Nam.
ขึ้นมาครับช่วงวินาทีที่แปดนะครับขึ้นมาแล้ว
Nhưng người đang thi đấu tốt nhất là vận động viên ở làn chạy số một
เข้าไป ครับเรียกว่า
cũng như là vận động viên của Thái Lan.
ห่าง กันไม่กี่เซนนะครับ
Dường như tấm huy chương vàng đã thuộc về vận động viên người Singapore.
ซึ่ง เวลาที่ขึ้นมาเป็น สิบจุดสามแปด แต่ไม่ทราบว่าเวลาของใคร ทั้งสองคนก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเอ๊ะใครกันแน่ เขาหรือเปล่านะไม่รู้นะครับ
Chưa biết ai mới là người cán đích đầu tiên
มาร์คไบรอันห ลุยกองกระจับนะครับ ทั้งมาร์คแล้วก็ทั้งสรอรรถ ดาบบัง
trong phần thi chung kết một trăm mét nam vừa rồi.
ตัวสรอรรถนี่ก็มีคน ถามครับว่า
Cơ hội có thể thuộc về Sorawat Dapang của
ใช่ไหม เจ้าหน้าที่ทีมงานก็ถามนะครับว่า ใช่หรือเปล่า
Thái Lan
ตัวสรอรรถก็ไม่ มั่นใจเหมือนกันว่า
cũng như là Mark Brian Lewis của
เป็นตัวเองนะ ครับ แล้วก็ดู replay อีกครั้ง
Singapore.
หนึ่งครับ
Chúng ta cùng xem lại
อันนี้จับที่สร อรรถ เลย
thi đấu của các vận động viên ở nội dung một trăm mét nam này.
สรอรรถ ออกตัว reaction time ดีนะครับ แต่ว่าเป็นม้าตีนปลาย speed ไม่ขึ้นแต่มาร์คแบรหลุยนี่ซอยยิกเลย
Ngân Ngọc Nghĩa ở xuất phát đã bị tụt lại so với các đối thủ của mình và sau đó không thể bứt lên.
ครับ ซอยยิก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 แล้วครับ มาร์คแบรหลุย
Người xuất phát tốt nhất là các vận động viên của Malaysia
สรอรรถเนี่ยไม่ขึ้นครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ฟึบฟึบฟึ
ở các đường chạy số ba và số bốn.
บฟึบ เนี่ยนะครับแม่
Nhưng sau cùng
ภาพนี้ก็ดูไม่ออกว่าเป็นใคร
thì hai vận động viên ở hai làn chạy trong và ngoài mới là những người
ต้อง รออย่างเดียวครับ ต้องรออย่างเดียวเท่านั้น
bứt lên. Với Mark Brian Lewis
ใช่หรือ เปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าสรอรรถ
cũng như là chân chạy người Thái Lan
ทางทีมงาน เรียกครับมาเอาธง
Sorawat Dapang. Dapang đang chờ đợi
ต้องเตรียมเฮครับไม่รู้ว่า ได้หรือเปล่าแต่ขอเตรียมรอเฮ
cú đúp huy chương vàng của mình ở SEA Games năm nay với hai cự ly một trăm và hai trăm mét.
มาเลเซียก็ ไม่ได้แน่นอนครับแต่ว่า
Anh đã thành công ở cự ly hai trăm mét nam.
ก็ ขอใส่ธงนิดนึงอ่ะขอคุมธงหน่อย
Còn bây giờ thì đang hồi hộp chờ đợi xem
ไม่รู้ครับสรอรรถบอก ไม่รู้
liệu mình có phải là người đạt thành tích tốt nhất
มันค่อนข้างเหลื่อมๆอ่าหวัดดีครับ
hay không.
เนี่ยครับ แต่เท้าของเราเนี่ยก้าว
Thì chân chạy người Thái Lan
ไปข้างหน้าก่อน แต่เป็นจังหวะ
đã là người cán đích trước tiên.
ที่ เขาก็กำลังใช้อีกเท้าหนึ่งคือตัวเนี่ยเคลื่อนมาใกล้ๆเส้นเลย
Tấm huy chương vàng sẽ thuộc về vận động viên của Thái Lan.
เราก็ ประกาศมาครับ เป็นต้าสรอรรถดาบบังครับ
Màn ăn mừng này có lẽ cũng là
แม่ดีใจนู่น เลยไปหา
lời lý giải cho tất cả chúng ta.
เพื่อนๆนักวิ่งครับ
Thêm một tấm huy chương vàng nữa cho điền kinh Thái Lan.
เย่ <laughs> บิ วบอกสะใจมาก เขา สนิทกันนะครับ
Tấm huy chương vàng
ถึงบิวจะอายุน้อย กว่าแต่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่
thứ mười bốn của họ tại kỳ SEA Games lần này.
สนิทกันมากๆ ไม่มีบิวแต่ยังมี
Với riêng chân chạy Sorawat Dapang,
ต้าครับที่ ครองเจ้าความเร็วอาเซียนไป
anh đã mang về cho cá nhân mình
ขอแสดงความ ยินดีด้วยครับ นี่
hai tấm huy chương vàng
แม่ นึกว่าจะเสียเหรียญทองนี้ไปซะ
ở các cự ly ngắn một trăm mét và hai trăm mét nam.
แล้วนะครับ คือกีฬาในรอบนี้
Một màn trình diễn xuất sắc và thuyết phục của Sorawat Dapang.
จอชชัวก็ไม่ สมบูรณ์ บิวก็เจ็บนะครับ รวมไปถึงคีรินตันติเวชก็ถอนไปหลังจากที่ ได้มาสอง
Năm nay Thái Lan còn mất đi chân chạy Puripol
ทอง เราก็ยังได้ทองร้อยเมตรนะ
Boonson,
ครับ
vận động viên năm ngoái cũng đã giành tứ lục huy chương vàng ở cự ly ngắn một trăm và hai trăm mét
ก็ยัง เป็นเจ้าความเร็วอาเซียนอยู่โดยต้าสรอรรถดาบังแหม ขอแสดงความ ยินดีด้วย
vì chấn thương.
ขอบคุณครับเลยต้า
Nhưng Sorawat Dapang đã vươn lên
มาร์คแบรหลุยก็คงจะเสียดายครับ
để thế chỗ cho người đồng đội của mình.
ขาดไปนิดเดียว สิบจุดสามเจ็ด กับ สิบจุดสามเก้า ครับ เขาก็ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
Mark Bryan Lewis
ซับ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 
có lý do để
โอ้โห ติดเทอร์โบครับ
hụt hẫng và tiếc nuối
ไบรอันหลุยติดเทอร์โบ
sau những gì ông vừa trải qua.
แสง ว่า turbo heat ไปแล้วครับ
Khoảng thời gian chỉ hơn mười giây ngắn ngủi thôi, nhưng
แต่ของสลัด turbocharger ครับบุบเข้าให้
ranh giới giữa tấm huy chương vàng và huy chương bạc thực sự là ở quá gần đối với chân chạy của Singapore.
อ่า เดือด เดือดเดือด สลัดก็มีเทอร์โบบวกไนตรัสครับ
Một lần nữa chúng ta cùng xem lại màn
สับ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 ครับ มากด
tranh tài của các vận động viên và nước rút thần kỳ đã giúp cho
อัดช่วงท้ายครับ ได้เหรียญไปครับผมแม่
Sorawat Dapang
ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็มีค่าประมาณสองเซนติเมตรนะ
vươn lên vị trí số một
ครับ
ở nội dung này và giành tấm huy chương vàng.
ประมาณนี้เพราะว่าสิบเมตรก็ ประมาณ หนึ่งวินาที
Ở SEA Games ba mươi mốt thì Mark Brian Lewis cũng xếp sau Sorawat và giành được huy chương đồng với thành tích mười.
ถ้าเอา ตามนี้นะครับ สะใจ กันไปครับผม นี่ก็เป็นผลการแข่งขันครับ สิบจุดสามเจ็ด กับ สิบจุดสามเก้า เท่านั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ